บอกว่าไม่เคยร้องเพลงจะร้องเพลงประสานเสียงได้ไหมได้แต่ตอนนี้อาจจะต้องมีหัวข้ออื่นๆที่เป็น อุปสรรคทำให้ร้องไม่ได้ครับยกตัวอย่างเช่นหูมีปัญหานะอันนี้ร้องไม่ได้แล้วหูมีปัญหาในข้อนี้หมายความว่า
ครับ
ได้ยินอีกอย่างร้องออกมาอีกอย่างแก้ไขได้ไหม
ในแง่ของสถิติหรืองานวิจัยเนี่ยก็มีคนที่ไม่สามารถจะร้องเพลงได้เนี่ยอยู่ในโลกนี้อยู่นะครับแต่เปอร์เซ็นต์เหล่านั้นเนี่ยคือน้อยมากเปอร์เซ็นต์หลักๆเนี่ยก็คือว่าเมื่อหูเนี่ยรับ เสียงเข้ามาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าสมองของเราเนี่ยสามารถที่จะประมวลผลออกมาได้ในเสียงนั้นได้ไหมแล้วก็ที่สำคัญเมื่อประมวลออกมาแล้วเนี่ยผลิตเสียงออกมาได้ตรงตามที่ควรจะเป็นหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นทั้ง input แล้วก็เป็น processing แล้วก็ออกมาเป็น output ซึ่ง output ตัวนี้เนี่ย จริงๆก็บางทีอาจจะบางคนอาจจะหาทางออกไม่ได้นะว่าจะเปล่งยังไงให้มันได้อาจจะเป็นเพราะว่าโน้ตตัวนี้มันสูงไปหรือว่ามันต่ำเกินไป
อืม อืม
นะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น
อีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยๆว่าร้องกับในวงประสานเสียงได้ไหมก็คือบางคนชอบจะอยู่คนเดียวแล้วก็ทำงานกับคนอื่นไม่เป็นอันเนี้ย อันนี้เป็นปัญหาใหญ่พอสมควร ที่ทำให้เขาร้องในวงประสานเสียงไม่ได้นะครับ
ครับ การร้องเพลงประสานเสียงมันคือการทำงานเป็นทีมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้คือเราชอบเป็นโซโล่เนาะ one man show อันนี้ก็คงจะยากที่จะอยู่ในวงประสานเสียงผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องของทัศนคติซึ่งท้ายที่สุดมันก็นำมาต่อในเรื่องของว่า
อืม
บางคนอาจจะชอบร้องเพลงเนาะแต่ว่า
ครับ
ไม่ชอบที่จะร้องประสานเสียงแต่ชอบร้องโซโล่อาจารย์ซันเคยเจอไหมครับพวกนี้
อืม เจอบ่อยแล้วก็ต้องเปลี่ยนทัศนคติกันบ่อยๆด้วยมาพอดีโดยส่วนตัวเนี่ยผมทำวงในระดับมหาวิทยาลัย ก็จะเห็นว่าบางคนเดินเข้ามาเนี่ยอยากจะร้องเพลงประสานเสียงแต่ที่อยากจะร้องเพลงประสานเสียงเพราะว่าฉันร้องเพลงโซโล่เป็นมาก่อน ตอนนี้เขาก็จะมีความรู้สึกว่าฉันเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นโซโล่อยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นพอเขาเริ่ม มาร้องเป็นวงซึ่งจะต้องใช้การทำงานเป็นทีมเนี่ยบางคนจะไม่ชอบครับจะมีความรู้สึกว่า ฉันไม่ได้เด่นพอในจุดนี้นะครับบางคนก็จะออกไปเองไม่รู้ว่าวงอื่นเคยเจอไหมแต่อัน บางครั้งเราเสียดายเราเจอแบบนี้บ่อยมากนะครับ ต้องเรียกมาคุยกันทีละคน เพื่อปรับทัศนคติกันใหม่เลยนะครับ
ในส่วนหนึ่งผมคิดว่าอีกอันหนึ่งที่จำเป็นเลยก็คือเรื่องของความวินัยและก็ความอดทน อันนี้เนาะอาจารย์ซันเห็นว่าไงครับ
บาง part ที่ร้องทำนองอยู่ตลอดเนี่ยเขาร้องได้ละเขาต้องรอเพื่อนใน part อื่นๆที่ต้องร้องเสียงประสานเนี่ยพอเริ่มหมดความอดทนจะมีความรู้สึกว่าฉันร้องได้แล้วทำไมฉันต้องมานั่งรอ กับกลุ่มคนที่ร้องไม่ได้ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกเบื่อ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าครั้งต่อไปมาก็ต้องมารอพวกเหล่านี้อีก พอความอดทนหมดไม่มีวินัยมากพอเขาก็จะออกไปเองอะครับ
ครับ
อันนั้นผมเห็นบ่อยมาก
ก็จะมีอีกขั้วหนึ่งที่ตรงกันข้ามนะก็คือว่าร้องเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยก็คือร้องผสมเสียงอื่นก็จะร้องไม่ได้สักทีหนึ่ง
อืม
อันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยมีความตั้งใจดีเห็นเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มาแล้วเวลาที่เราสอนเขาร้องเช่นยกตัวอย่างเช่นร้องเบสหรือร้องเทนเนอร์เสียงเดียวเนี่ยเขาเวลาร้องคนเดียวหรือว่าร้องกับ part เขาเนี่ยเขาสามารถไปได้แต่เหมือนกับว่าเวลาแล้วเขาต้องไปผสมกับเสียงอื่นๆเนี่ยบางทีหูของมนุษย์เนี่ยมันต้องการการฝึกฝนกันที่จะให้ค่อยค่อยๆลงตัวแล้วก็สามารถที่จะ
อืม
หูหนึ่งฟังเสียงหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็แยกประสาทอีกเสียงหนึ่งออกมาได้ร้องอีกเสียงหนึ่ง
อืม
อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันคือตรงเนี้ยคลิปเราเนี่ยเราก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าบางทีมันไม่ได้ทำเป็นศาสตร์ที่ทำได้ภายในช่วงเวลาข้ามคืน
อืม
ที่จะบอกว่าปุ๊บแล้วร้องฟังอัลโต้นั่งท่องมันทั้งคืนวันรุ่งขึ้นไปรวมกับวงแล้วมันจะตอบว่าได้
อืม
ในทางเทคนิคแล้วตรงนี้อาจารย์ซันคิดว่า มัน ยังไงครับมันเป็นเรื่องของ ear มันเป็นเรื่องของการ sing ให้อยู่ใน pitch อยู่ใน harmony มันต้องมาเกิดจากการฝึกฝนในลักษณะยังไง
ผมว่ามันเกิดจากการฝึกฝนบ่อยๆไปเรื่อยๆเพราะนั้นมันจะตอบโจทย์เลยว่า ไม่เคยร้องเพลงจะร้องเพลงคอรัสได้หรือไม่ยังไงก็ร้องได้เพราะผมเชื่อว่าทุกคนร้องเพลงได้อยู่ในวงได้ถ้าหูไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ต่อให้หูมีปัญหาแต่ถูกการ train แล้วร้องร่วมกับคนอื่นได้ทำการบ้านที่ตัวเองรับผิดชอบไปมากพอแยกแยะออกซึ่งกระบวนการทั้งหมดที่พูดเนี่ย มันไม่ใช่เป็นกระบวนการง่ายๆที่จะเกิดขึ้นภายในวันหรือ2วันแต่มันเป็นกระบวนการการทำซ้ำบ่อยๆเพื่อให้หูรู้จักการแยกแยะซึ่งมีแบบฝึกหัดมีชุดการฝึกหลายๆอย่างที่ทำให้หูเราดีขึ้นแล้วแยกแยะได้ช่วงแรกที่ฝึกอยู่ในวงคอรัสเนี่ยอาจจะไปร้องเราร้องเสียงนี้ไปปนกับเสียงนู้นบ้างเสียงนี้บ้างแต่พอร้องบ่อยๆจะแยกได้เองครับเพราะนั้นอยู่ที่การฝึกซ้อมเป็นสำคัญครับ
ครับและนั่นก็คือเคล็ดลับนะครับสำหรับว่าอยากจะร้องในวงประสานเสียงเนี่ยทำได้ไหมนะครับทำได้ถ้าเรามีใจที่เราอยากจะทำแล้วเราก็มีความตั้งใจจริงนะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าอาจจะไม่ได้เริ่มต้นได้เพียงแค่ว่าในวันแรกแต่ว่าการที่เราเดินกับเพื่อนใน part ของเราไปเรื่อยๆในระยะเวลาหนึ่งมันจะทำให้เราทำได้และนั่นคือสิ่งที่เป็น challenge สำหรับทุกๆท่านนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับเจอกัน episode หน้าครับ
Tim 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 tim.